ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AUTO CRAZE ช่องของเรานำเสนอรีวิวเทคโนโลยีกลาโหมเชิงลึกและการวิเคราะห์ระบบอาวุธก่อนที่เราจะเริ่มกรุณากดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ DF‑12 ระบบยิงเชิงยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมาสำหรับการปฏิบัติการในสนามรบยุคใหม่ DF‑12 เป็นขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นในระดับยุทธวิธีที่เน้นความแม่นยำความคล่องตัวและการตอบสนองอย่างรวดเร็วระบบนี้พัฒนามาเพื่อให้สามารถยิงเป้าหมายในระยะสั้นถึงระยะกลางโดยยังคงรักษาระดับความแม่นยำที่สูงและลดผลกระทบต่อพลเรือนเมื่อใช้งานอย่างถูกต้อง DF‑12 ถูกออกแบบให้ติดตั้งบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ประเภทยานพาหนะล้อซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วและลดความเสี่ยงจากการถูกตรวจจับและโจมตีล่วงหน้าแพลตฟอร์มเคลื่อนที่นี้ยังเอื้อต่อยุทธวิธีการยิงแล้วเคลื่อนที่เพื่อเพิ่มความสามารถรอดพ้นของกองกำลังระบบขับเคลื่อนของ DF‑12 ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งทำให้ขั้นตอนการเตรียมการสั้นลง ลดภาระด้านบำรุงรักษาและเพิ่มความปลอดภัยในการจัดเก็บเมื่อเทียบกับระบบเชื้อเพลิงเหลว หนึ่งในจุดเด่นของ DF‑12 คือระบบนำทางที่เป็นแบบชั้นผสมผสานโดยใช้การนำทางเชิงเฉื่อยร่วมกับการอัปเดตจากดาวเทียมและในบางรุ่นมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ระยะท้ายเพื่อเพิ่มความแม่นยำยามใกล้เป้าหมาย การออกแบบนี้ช่วยให้ขีปนาวุธรักษาเส้นทางและแก้ไขพิกัดได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นการรบเชิงอิเล็กทรอนิกส์หรือการรบไซเบอร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสงครามสมัยใหม่ ตัวโครงและครีบควบคุมถูกออกแบบมาเพื่อให้เสถียรภาพสูงขณะบินด้วยความเร็วทำให้มีรูปแบบการบินที่คาดเดาได้และเพิ่มโอกาสในการเจาะผ่านระบบป้องกันทางอากาศหลายชั้นการเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงสูงและน้ำหนักเบาช่วยเพิ่มอัตราส่วนการบรรทุกหัวรบทำให้สามารถพกพาหัวรบหลากหลายชนิดได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูงหัวรบเจาะสลายหรือหัวรบแบบกระจายเพื่อโจมตีเป้าหมายเป็นกลุ่ม ระยะปฏิบัติการของ DF‑12 อยู่ในระดับที่เอื้อต่อการโจมตีเชิงปฏิบัติการเพื่อทำลายโครงสร้างสำคัญของฝ่ายตรงข้ามเช่นจุดยุทธศาสตร์โหนดการส่งกำลังและศูนย์บัญชาการโดยยังคงอยู่ในกรอบการปฏิบัติการระดับภูมิภาคความสามารถในการยิงจากระยะไกลผสานกับความแม่นยำทำให้สามารถปรับใช้เพื่อชะลอความก้าวหน้าของข้าศึกหรือสนับสนุนปฏิบัติการภาคพื้นดินโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพลจำนวนมาก การปฏิบัติการของ DF‑12 เน้นการบูรณาการกับเครือข่ายคำสั่งและควบคุมสมัยใหม่หน่วยยิงสามารถรับข้อมูลการตั้งเป้าจากข่าวกรองและปรับแก้การยิงได้ขณะปฏิบัติภารกิจทำให้เกิดการประสานงานระหว่างอาวุธประเภทต่างๆเพื่อเพิ่มผลกระทบต่อเป้าหมายและสร้างความสับสนให้ฝ่ายตรงข้ามการออกแบบระบบให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาและการเติมเชื้อเพลิงลดเวลาหยุดทำงานทำให้สามารถดำเนินการในภารกิจต่อเนื่องได้ ในเชิงยุทธศาสตร์ DF‑12 เป็นอาวุธที่ช่วยเสริมความสามารถในการยับยั้ง โดยการมีระบบเช่นนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องพิจารณาแผนการเคลื่อนที่และจัดสรรทรัพยากรป้องกันมากขึ้น การตอบสนองที่รวดเร็วและความคล่องตัวของแพลตฟอร์มหมายความว่าแนวคิดแบบยิงแล้วเคลื่อนที่จะเป็นกลยุทธ์สำคัญในการรักษาสภาพการปฏิบัติการ โดยฝ่ายป้องกันต้องปรับปรุงการแจ้งเตือนเร็วและระบบป้องกันแบบหลายชั้นเพื่อลดความเสี่ยง การฝึกฝนและขั้นตอนปฏิบัติการมีความสำคัญ หน่วยต้องฝึกการได้มาซึ่งเป้าหมายอย่างรวดเร็ว การสื่อสารที่ปลอดภัยและการปฏิบัติการภายใต้สภาพแวดล้อมที่ถูกก่อกวน นักปฏิบัติการต้องสามารถตั้งค่าและปล่อยยิงได้อย่างมีวินัยเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในสภาพการตึงเครียด สรุปแล้ว DF‑12 เป็นการผสมผสานระหว่างการออกแบบที่คำนึงถึงความคล่องตัว ระบบนำทางที่แม่นยำตัวเลือกหัวรบหลากหลายและการบูรณาการเข้ากับเครือข่ายคำสั่ง ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีค่าในการปฏิบัติการยุคใหม่ อย่างไรก็ตามการใช้ระบบเช่นนี้จำเป็นต้องคำนึงถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและหลักจริยธรรมในการปฏิบัติการเพื่อลดผลกระทบต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้อง หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดติดตามช่อง AUTO CRAZE และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์เทคโนโลยีกลาโหม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป